เป็นหนี้100,000ทำยังไงดีครับ ก็เอาเงินไปคืนเขาครับนะฮะ <laughs> ไอ้โค้ชกวนตีนละถูกไหมถ้าคือกูคืนเขาได้กูทำกูก็คงไม่มาถามมึงก็ถ้าคืนเขาไม่ได้ก็ทยอยคืนเขา ก็ถ้าทยอยคืนเขาไม่ได้ก็ไปเจรจากับเขา เรื่องบางเรื่องแม่งก็กำปั้นทุบดินอย่างนี้แหละวะตรงไปตรงมานะฮะเรื่องนึงที่ไม่ควรทำก็คือเป็นหนี้เขาแล้วดันเงียบ ไม่มีจ่ายก็ไม่บอก หรือบางคนนิสัยเสียมีแต่ไม่จ่ายอย่างนี้อันนี้เลวทราม นะฮะไม่มีก็ต้องบอกมันถือเป็นความรับผิดชอบ ใจเขาใจเราเราปล่อยกู้ให้คนอื่นเขาเอาเงินไปทำกิจการงานใดของเขาไม่รู้ วันดีคืนดีเขาคืนเราไม่ได้เขาไม่บอก เรารู้สึกยังไงอะ ดูไหมฮะ อ่ะมันจะเป็นตายร้ายดีจ่ายไหวจ่ายไม่ไหวก็บอกกันเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก้อนก็เอาไปคืนไม่มีเงินก้อนก็ทยอยจ่ายทยอยจ่ายไม่ไหวก็ไปบอกเขาดีๆว่าจ่ายไม่ไหวพอจะทำยังไงได้บ้างไอ้ที่เคยให้ผ่อนนะเดือนละประมาณ 5,000 มันไม่ไหวจริงๆขอ 1,500 ก่อนได้ไหมสักปีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยาย นะครับบางครั้งเรื่องหนี้ก็แก้ตรงไปตรงมาแบบนี้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดถึงบอกถึงขั้นว่าโอ้ 1,000 2,000 ก็ไม่มีคืนเขาแล้วเราเป็นคนยังไงล่ะครับถ้าเราอยู่เฉยๆได้ ถูกไหม 1,000 2,000 ที่มึงบอกอ่ะกูก็ไม่มีจ่ายเขาทำยังไงดีเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้สิฮะ ก็ต้องไปบอกเขาก่อนว่าจ่ายไม่ได้ขอหยุดจ่ายไปสัก6เดือนแล้ว6เดือนต่อจากนี้ก็อย่าอยู่นิ่งๆเฉยๆขยันสิฮะ พยายามสิฮะก็ไม่รู้หรอกว่าขยันแล้วพยายามแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าแต่คงไม่ใช่อยู่เฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็เชียร์นะ ลองจัดการตามขั้นตอนแบบนี้ มันเป็นตรรกะง่ายๆ นะฮะแต่ผมเน้นที่สุดคือไม่มีคุยกับเขาหน่อย นะสงสารเขาเวลาเราอยากได้เงินน่ะอ้อนวอนเขาอะใช่ไหม ที่พูดนี่ไม่ได้แบบถากถางหรืออะไรเพราะผมก็เคยเป็นคนแบบนี้มาก่อน ผมก็ไปคิดเอาเองว่าก็เราไม่มีตังค์เลยจะไปคุยอะไรกับเขา แต่ใจจริงๆแล้วการที่เราหลบเขาเราไม่คุยเขาเนี่ย ถูกไหมก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ ฮะเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะยังไง นะแล้วบางทีเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินมันจะได้เป็นไงฮะไปรับฟังความรู้สึกของเขาบ้างจะได้เป็นไงฮะ เข้าอกเข้าใจเขาบ้างว่าทำไมเขาถึงทวงนะฮะ แบบนี้แหละ